สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็คืนวันจันทร์ที่ หก ธันวานะครับ ก็ คืนนี้เราก็มีบอลดีๆมาให้หนึ่งคู่เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อน ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างกันมาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้น พร้อมเข้ากลุ่มบอล VIP ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืน ในกลุ่มยังมีกิจกรรมแจกเงินรางวัล ด้วยนะครับ สนใจก็กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ สรุปผลเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนก็ให้แมนยูไนเต็ดไปที่ราคา ศูนย์จุดห้า ควบหนึ่งครับ จบเกมนะครับ แมนยูชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็เข้าไปนะครับสำหรับใครที่ตามเมื่อวานนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตามคืนนี้มาลุ้นกันต่อครับ มาครับคืนนี้ครับคัดไม้หนึ่งคู่เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เอเวอร์ตันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอล เวลาตีสามครับต้องบอกว่าแข่งดึกมากครับ ไปดูสถิติของคู่นี้กันก่อนครับ เอเวอร์ตันเจ้าบ้านคืนนี้ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางพรีเมียร์ลีกครับ แข่งไป สิบสี่ เกมชนะ สี่ เกมนะครับ เสมอ สาม เกมแล้วก็แพ้ไป เจ็ด เกม แล้วก็มีอยู่ สิบห้า แต้มคืนนี้ถ้าชนะก็จะกลายเป็น สิบแปด แต้มครับ ก็จะขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนะครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับทีมเยือนคืนนี้ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ แข่งไป สิบสี่ เกมเช่นกันนะครับ ชนะ เจ็ด เกมนะครับ เสมอ สอง เกมแล้วก็แพ้ไป ห้า เกมแล้ว ปัจจุบันมีอยู่ ยี่สิบสาม แต้ม คืนนี้ถ้าชนะก็จะกลายเป็น ยี่สิบหก แต้มนะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมก็ไม่ได้เลื่อนไปไหนนะ เรามาดูสถิติ ห้า เกมล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลกันก่อนนะครับ ห้า เกมล่าสุดของอาร์เซนอลครับ ชนะ สาม เกมนะครับ แพ้ สอง เกมนะครับ เกมล่าสุดก็แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อสอง แล้วก็ชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ นะครับ ไปแพ้ลิเวอร์พูล สี่ ประตูต่อศูนย์ ก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลช่วงนี้นะครับ ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ หลังจากที่ชนะรวดมา อ่า สิบ เกมติดต่อกันช่วงนี้ พลาดสะดุดนะครับ แล้วมาดูสกอร์สูงแรกของอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลนะครับ ถึงจะฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าจากสถิติ สาม จาก ห้า เกมล่าสุดนะครับ อาร์เซนอลสามารถทำประตูในครึ่งแรกได้ถึง สาม เกมด้วยนะครับ ถึง สาม เกมเลยนะ ก็ต้องบอกว่าคืนนี้ครับ อาร์เซนอลนะครับ สกอร์สูงครึ่งแรก ถ้าราคาเปิดมาไม่เยอะก็น่าจะลุ้นอยู่ครับ เรามาดูสถิติ ห้า เกมล่าสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันกันบ้างครับ เอเวอร์ตันห้าเกมล่าสุดไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอ หนึ่ง เกม แพ้ไป สี่ เกมเลยนะครับ ต้องบอกว่าฟอร์มแย่มาก ในรอบหลายปีเลยนะครับ เกมล่าสุดนะครับ เปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ครับ แล้วก็แพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แล้วก็แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สาม ประตูต่อศูนย์ ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันปีนี้นะครับ ไม่ใช่เอเวอร์ตันที่เราเคยรู้จักกันอีกต่อไปแล้วครับ ส่วนสกอร์สูงแรกของทางฝั่งเอเวอร์ตันนะครับ ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันนะครับ ทำประตูใส่คู่แข่งไม่ได้มาหลายเกมแล้วนะครับ เกมล่าสุดนะครับที่แพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งประตูต่อสี่ก็เป็นการทำประตูในครึ่งหลังนะครับ ต้องบอกว่า ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะ เดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับก่อนจะไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับไปดูสถิติห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่นะครับระหว่างอาร์เซนอลกับเอเวอร์ตันจากทุกถ้วยทุกรายการที่เคยเจอกันมาครับ กลายเป็นว่าเอเวอร์ตันนะครับเจอกับอาร์เซนอลห้าเกมล่าสุดเอเวอร์ตันชนะไปได้ถึงสามเกมนะครับ แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเสมอหนึ่งเกมครับแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่เอเวอร์ตันในปีนี้ครับ เมื่อก่อนนะครับคู่นี้เจอกันก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะสูสีครับแต่ไม่ใช่ปีนี้แน่นอนครับเรามาดูสูงแรกนะครับเอเวอร์ตันเจอกับอาร์เซนอลนะครับสามจากห้าเกมล่าสุดมีประตูเกิดขึ้นต้องบอกว่าหลายประตูมากนะครับหลายประตูมาก ก็ สามจากห้าเกมล่าสุดยิงไปเยอะมากนะครับสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับเกมล่าสุดไม่ยิงนะครับกลายเป็นเอเวอร์ตันนะครับบุกไปชนะอาร์เซนอลได้ถึงในบ้านหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ชนะ ในบ้านตัวเองนะครับ สองประตูต่อหนึ่งครับและจากนั้นอาร์เซนอลก็ชนะสามประตูต่อสองต้องบอกว่าคู่นี้ครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับแต่น่าจะไม่ใช่ปีนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับราคาที่เปิดมาคืนนี้ก็เป็นทางฝั่ง ทีมเยือนนะครับอาร์เซนอลเปิดมาที่ราคาต่อเสมอครับคู่นี้นะครับ เปิดมาที่ราคาต่อเสมอแล้วก็มีราคาต่อ ศูนย์จุดห้า ครับครึ่งลูกนะก็คู่นี้นะต้องบอกว่าจากฟอร์มการเล่นของเอเวอร์ตันแล้วก็ฟอร์มของอาร์เซนอลนะครับต้องต้องลุ้นไปอาร์เซนอลครับสำหรับคู่นี้นะก็ บอลเต็งนะครับคู่นี้ไปอาร์เซนอลได้ทุกราคาครับต่ออาร์เซนอลไปเลยครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วก็มีราคาต่อสองลูกครึ่งควบสามคู่นี้นะครับต้องบอกว่าอ่ากดสกอร์สูงไปเลยนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกครึ่งนะคาดว่าสามลูกมีแน่นอนครับสำหรับสกอร์สูงเต็มเกมนะส่วนสกอร์สูงแรกครับเปิดมาที่หนึ่งลูกแล้วก็ ศูนย์จุดห้า ควบหนึ่ง คู่นี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับอาร์เซนอลนะครับชอบยิงครึ่งแรกนะครับเอเวอร์ตันก็ชอบเสียประตูในครึ่งแรกเพราะฉะนั้นอย่างน้อยสักครึ่งแรกนะครับมีสกอร์อย่างน้อยหนึ่งลูกแน่นอนนะครับรอลุ้นลูกที่สองนะครับเปิดมา ศูนย์จุดห้า ควบหนึ่งแล้วก็หนึ่งลูกกดได้ทั้งสองราคาครับ อย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะครับกดลิงก์ด้านล่างกันมาสมัครได้เลยสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นพร้อมเข้ากลุ่มบอล VIP ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับย้ำกันอีกรอบนะครับบอลคู่นี้นะบอลเต็งไปอาร์เซนอลครับสกอร์สูงเต็มเกมสองลูกแล้วก็สองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วก็ กดได้สบายครับแล้วก็สกอร์สูงแรก ศูนย์จุดห้า ควบหนึ่งแล้วก็หนึ่งลูกกดได้สบายเช่นกันครับสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ